สวัสดีครับ ที่นี่สวนมูลพูนทรัพย์เนาะครับ ครับคลิปวิดีโอนี้เนาะครับที่มาตอบคำถามพี่น้องผู้เพิ่นเอาจอกแดงญี่ปุ่นไปเลี้ยงเนาะครับเนาะเพิ่นว่าจอกแดงญี่ปุ่นนี่ จะขยายไว้บ่ ถ้าเลี้ยงแรกๆเนาะครับเนาะถ้าเฮ็ดคือผมนี่ไม่ขันเห็นบ่ครับ เพราะว่า ลูกค้าเพิ่นเอาไปเพิ่นก็เอาไปจำนวนไว้หลายเนาะครับผู้ละ2โล3โลเอาไปทดลองเลี้ยงครับถ้าไปทดลองเลี้ยงผมก็จะแนะนำให้ คันไว้ สักมุมใดมุมหนึ่งของบ่อเนาะครับเห็นบ่ครับ นี่ บ่อนี่มันเป็นสามเหลี่ยมเนาะครับเนาะนี่มุมเฮาก็ลองเอาไม้คาดใส่เบิง ตามมุมสามเหลี่ยมแล้วก็ปล่อยอยู่นี่ให้เพิ่นชิดๆกันครับถ้าเพิ่นชิดๆกันแล้ว เพิ่นจะขึ้นช่อแนวนี้ทันทีเลยครับ บ่อนี่ผมเอา ให้ลูกค้าไปเกือบ หมดบ่อครับก็ได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆเพิ่นก็จะขยายเกือบจะเต็มครับนั่นคือไม้ผมเอาลงไปเนาะครับนี่ครับ นี่ถ้าเพิ่นขึ้นช่อแนวนี้เพิ่นจะงามครับก็ตามที่ผมบอกเลยครับเด้อนี่เอานี่สมมติว่ามันมุนสามเหลี่ยมของบ่อกับมือผมเนาะเฮาเอาไม้พาดไปมังมือ จอกแดงญี่ปุ่นเฮาก็ปล่อยลงนี่ครับ รับรองว่าแพร่ไว้ขยายไว้ครับ คือว่าบังคับพื้นที่เพิ่นเนาะครับเนาะ นี่ครับ ถามว่าขึ้นช่อขึ้นดอกเป็นแนวใดนี่ครับนี่ มุมนี่ขึ้นช่อแล้วครับมุมนี้แดงๆนี่กำลังกระจายครับถ้าผู้รับเอาจอกไปคันยังมีสงสัยหยังก็โทรมาถามนะครับสวนมูลพูนทรัพย์ครับผม